เด้งดึงแล้วมันก็ มีสไลเดอร์ยาวด้วย
โอ้ โหสไลเดอร์มันจะไปไหน
นะ ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่น
แล้วมันก็สนุกมากด้วย
เล่นอะไรครับลูก
สไลเดอร์ค่ะ
หรอ
แล้วก็เราสไลด์ลงไปสนุกนะ
หรอหนูเคยเล่นหรือเปล่า
เคยที่ตอนมีตลาดนั้นน่ะคุณยายพาหนูไป ตอนหนูเล่นอยู่ หนูได้ขี่รถด้วยแล้วก็ได้เล่นดึงด้วย
พี่ไม่ทับหนูเหรอลูก
ค่ะ
ไม่ทับเลยเหรอ
ไม่ มันไม่เยอะค่ะ
หรอ
ตอนพ่อพาหนูไปในเมืองอ่ะ
หรอคะ ทำไมอ่ะ
ตอนมันมีพ่อก๊อฟ
อะไรลูก
สวัสดีค่ะพ่อ
เอ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำยังไง
พ่อก๊อฟหนูยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
หนูต้องสวัสดีค่ะ เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
ทำเลยดีหนูชื่อ
พ่อก๊อฟ
มาแนะนำตัวก่อน
ตอน พ่อก๊อฟตอนพ่อยังไม่มาหนูแอบใส่กระเป๋าตอนกลางคืน
เหรอคะลูก
แล้วก็ ใส่นาฬิกา
มาสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
เด็กหญิงแก้วตาเดมาตีชื่อเล่นชื่อน้องชาดาอายุ3 ขวบคุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูนุ้ยและคุณครูหลอย
โรงเรียน
เทศบาลปาป่าค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งอ่ะ เก่งอ่ะเก่งอ่ะ แล้วกัน
พ่อกอล์ฟ
ว้าว จ๋าลูก
มังกรหนูพังแล้ว
ทำไมอ่ะ
ลูกก็
เดี๋ยวพ่อซ่อมให้เอาไหม
หินก้อนมันหักแล้ว
หรอ
ค่ะ
มันซ่อมได้ไหม
ไม่รู้ดู
ไม่ได้เลยหรอ
ตัวหนึ่งอ่ะหักหาย
โอ้ย เราซื้อใหม่ก็ได้เนาะ
พ่อก็
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่เนาะ
ถ้าตลาดนัดเลยมันมีสีแดงฟ้าเหลืองชมพูด้วยแดงด้วย
เอามีเยอะจัง
มันมีทั้งสีเลยนะถ้าพ่อพาไปตลาดนะ
หนูจะ เอาสีอะไรอะลูก หนูชอบสีอะไร
เว้
red โอ้โห ทำไมเอาสี red ล่ะ
หนูชอบเล่นไงพ่อก๊อฟต้องให้ดูหน่อยได้ไหม
อันนี้มันพัง มากแล้วลูกมันซ่อมไม่ได้
พ่อก๊อฟ เดี๋ยวทำให้ดูพ่อก๊อฟรออันนี้มาประกอบกันตรงนี้
อื
มันถึงจะได้
ม เหรอคะลูก
แล้วเราก็ได้ต่อยแต่มันหักแล้ว
อืมไม่เป็นไรเนาะซื้อใหม่เนาะ
ค่ะ
<laughs>
ซื้อไก่อยู่นะตลาดนะได้ไหมโอ๊ย
ได้เว้ย
อีกแล้ว
เว้ย เว้ย
ตอนหนูเล่นอยู่อะ
ทำไมอะลูก
ตอนหนูเล่นอยู่อะ พ่อกอล์ฟหนูเห็นเต่าตายด้วย
อุ้ยเลยใครฆ่ามัน
สงสัยโจรเอาไม้มาเขี่ยมาแล้วก็เอาเท้าเหยียบ
เอา เอา
แล้วมันก็ตายเลย
อุ้ยน่าสงสารจัง มันตายเลยเหรอลูก หนูเห็นมันตายหรือเปล่า
แล้วตาหอมก็ขโมยหมอนของยายด้วยแหละ
ฮะอะไรนะ
ตาหอมขโมยหมอนของยายด้วยแหละค่ะ
ขโมยหมวก
ไม่ขโมยหมอนของยายด้วยแหละ
ขโมยอะไรนะ
หมวก
ไม่ใช่ค่ะ คนตาขโมยหมอนของคุณยายด้วยแหละค่ะแล้วคุณยายก็เอามาคืน
เหรอคะลูก อืม
แล้วคนตาชอบเสียงดังกว่าหนู
<laughs>
คุณตาชอบเสียงดังใส่หนู